สอนวาดรูปกันนะคะ ก่อนอื่นให้วาดโครงหน้า ถ้าไม่สวยก็สามารถเปลี่ยนได้ ใช้มือเดียวก็ลำบาก ใช้มือเดียวนะคนอันนี้ แล้วก็จะไม่วาดถ่ายได้ไหมอะ ไปวาดถ่ายก็ ถ้าแบบนี้เสร็จแล้วก็ค่อยวาดตา เราไม่เจอตัวจริงๆไม่ได้ใส่แว่นนะ แบบนี้แค่ปรับนิดๆ การที่เราจะวาดตาได้มันต้องมีระดับ ของเรามันก็จะไม่ค่อยมีระดับเยอะเท่าไหร่ ก็สอนวาดรูป เห็นขอมันสวยเหรอ ไม่สวยเลย โอ้ยเราชอบวาดผิดผิดบิดบินเพียหน้า มันเป็นอย่างนี้ทุกเวลาเลยทุกคน โอ้โห มันจะใกล้หมดเวลาแล้วสิ ไม่เป็นไรวันนี้เราก็จะมาสอนสินะ ใช่เรามาสอน <coughs> ก่อนอื่นวาดคอด้วย ก็สอนวาดเนาะ ก่อนอื่นก็วาดคอไปอย่างนี้ คลิปนี้จะแบบไม่มีขาได้ไหมอะไม่มีขาแล้วกัน ให้ทุกคนเนี่ยวาดตรงนี้แค่เส้นตรง ไม่ตรงก็ได้นะมันไม่ตรง เพราะตั้งแบบระเบิดอะไรไม่รู้อะ ก็ให้คน เลี้ยว แล้วตรงนี้มันขึ้นไปอย่างนี้ มันก็จะได้ชุดและก็แขน ก็วาดนิ้วใครที่ไม่อยากได้นิ้วก็สามารถตามขีดตรงนี้ได้นะ ใครอยากได้กระโปรงยาวแค่ทำอย่างนี้อุ้ยคลิปยาวไปมากเลยเนาะ ยาวไหมอะไม่ยาวหรอกมั้ง เขาจะมาสอนก็ วาดขาไปเลยเพราะจะ ในคลิปนี้จะไม่มีเสียง โอ้ วาดขาก็ยากนะทุกคน คือแบบการที่เราต้องใช้สองมือในการวาดด้วย อุ้ยพี่ชอบเอ้ย พันคอ วาดรองเท้า มาวาดรองเท้ากัน วาดเสร็จแล้วน่ารักเปล่าใครอยากได้ที่ตกแต่งก็สามารถตามใจ ถ้าอยากลงสีเร็วๆเนี่ยก็สามารถ กดตรงนี้ กดตรงนี้ กดที่ตรงนี้แล้วก็สามารถเลือกได้เลย อะไรอะ แป๊บนึงนะคนถ้าผมโอ้ยเดี๋ยวขอดูก่อนว่า ผิดท่าตรงไหนเหรอ เธอไม่ผิดท่าตรงไหนอ๋อนี่ไงถ้ามีรูนะทุกคนมันก็จะ นิดหนึ่งใช่มันก็จะแบบ ไม่นิดหนึ่งเลยเนี่ย นี่ไงเนี่ยแป๊บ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 ตัดใจเธอ ได้ละ ต้องปิดตรงนี้ให้ดี ลงสีค่ะอะไอ ไข่ไข่ อย่าลืมปิดด้วยนะ อย่าลืมปิดตรงนี้ เมื่อกี้เราลืมปิด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยต้องใช้สีดำกับปิดอะไรเพราะเราใช้สีอะไรก็ปิดสีนั้นไป เสร็จแล้วเราก็กลับไปที่ under
แม่จ๋า
เมื่อกี้ไม่ได้พูดเท่าไหร่เอ๊ะ ก็ชุดสีอะไรก็ได้แต่พี่ขอชุดสีเหลือง คลิปชื่อ เอ้ยแบบหนึ่งนะทุกคนกดผิดกดอะไรไม่รู้อะ ต่อไป รองเท้าน่ารักเปล่า เดี๋ยว ผมเงินไปเลยดีกว่า นี่เสร็จแล้วใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ ว่าผู้ชายพี่จะว่าผู้ชายใน เป็นว่าผู้ชายก็ เป็นคนว่าผู้ชายไม่ค่อยเป็นด้วยซ้ำก็จะทำให้ว่าพี่วาดเป็นนิดนึงใช่พี่วาดเป็นนิดนึง ว่าตาพี่ก็จะว่าไม่เหมือนผู้หญิงนะ ใช่พี่ก็จะทำแบบเนี้ย ปากต้องเล็กๆนึงแบบนี้ก็น่ารักอยู่ พี่ชอบมีแว่นใช่ไหมแต่ช่วงนี้พี่ไม่พี่จริงอะ คนที่วาดอะ ใส่ตายาวนะ ไอ้สายตาดี เขาแบบโคตรดีเหมือนกันนั่นแหละแต่ก็ชอบสไตล์แบบใส่แว่น ใช่คนชอบสไตล์ใส่แว่นอยู่แล้วมันก็เลยผิดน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 ิดอะ ติดแว่นนำคนที่ชอบใช้แว่นตลอดเวลาอะชอบวาดอย่างเงี้ย แต่ก็ สายตาดีๆอะมันต้องใส่แว่นก็ดีอะ แต่ก็ชอบเนาะ ก็ชอบ ผู้ชายก็ ว่าไม่ค่อยเป็นอะเนาะเธอก็ฉันเป็นคนวาดไม่เป็นผู้ชายอะโดยเฉพาะเสื้อผู้ชายใช่ฉันว่าเสื้อผู้ชายไม่เป็น คลิปยาวปะยาวนะยาว ก็สอนวาดเขาขอนุ้ยน่ารักนะครับผมก็ขอบคุณเจ๊ ใครชอบนาราก็ขอบคุณ ด้วยคนที่สวยสวยก็ขอบคุณนะ ผู้ชายไม่เป็นก็ยังจะวาดเนาะ เดี๋ยวพี่ขอทำนี่ก่อน บางครั้งวันนี้ ก็ไม่ได้สบายเยอะเท่าไหร่มันหนึ่ง ตกแต่ง นิดๆไอตอนนี้หัวใจปะถ้าไม่มีก็ปกติเนาะ พี่ไม่รู้พี่เป็นคนที่จะลืมง่าย ชุดก็ต้นน้ำเงินไม่เอาดีกว่า กางเกงน้ำเงินเหมือนชุดนักเรียนอะคน แบบจะ มันชุดสไตล์ชุดนักเรียนอะ สไตล์ชุดนักเรียนนักเรียนหนึ่งใช่ แต่ พี่อยู่ป.4 นะ เจ็ด พี่ไม่ได้อยู่ป.อะไรเลยพี่แค่อยู่ป.4 พี่ทับนี้ไปเลยป.4 อายุ10 ขวบเจ้ ฮะ ได้ไงอ่ะ นะ วันนี้ไม่ค่อยสบายอะไรเลย อยากให้พี่วาดอะไรอีกคอมเมนต์มาขอไม่สำถ้าเป็นสัตว์พี่จะไม่ทำพี่วาดไม่เป็นใช่พี่วาดสัตว์ไม่เป็นอยากเป็นคนใช่พี่วาดคนเป็นอย่างเดียว สัตว์ มันทำยากทุกคนแล้วมันสีมือก็น้อยด้วยไง ใช่ไหม ฮะ เมื่อกี้ตกใจเสียงแหละ ไม่โอ้ อีกแล้ว คลิปนี้ใกล้จบ โอ้เมื่อกี้อีกแล้ว พี่ลืมปิดไม่ได้อ่ะ ว่าไงดีวะ โอเคคลิปนี้ก็ จบอย่าง สมบูรณ์ ถ้าอยากให้พี่ว่าอะไรถ้าเป็นสัตว์พี่แบบจะลบคำนั้นไปเลยนะ พี่ว่าสัตว์ไม่เป็นพี่บอกแล้วใช่พี่ว่าฝุ่น <coughs> ก็มันวาร์ปเก่งจริงๆใช่มันวาร์ปเก่งมากเลยอะ <coughs> แค่อยากโยแมนนะวะ ไม่รู้ดิ เอลเฟรี่เราจะมาเติมกัน เอาอะไรดี เติมอะไรดี พี่ชอบผีเสื้อไหมชอบแต่พี่ไม่ค่อยแบบ อันนี้กาย แล้วฉันตอบเพื่ออะไรก็ไม่รู้ ประวัติ เพราะพี่เคยใช้แล้วอันเนี้ยประวัติคืออันที่เราใช้ไว้ ได้ใช่ไหม น่ารักน่ารักนี่ก็จะเป็นไป เบอร์โฟนี่มันจะโฟนี่อ่ะ เฮ้ควรมาเล่น ก็ คลิปนี้ก็ ไม่รู้สิ มาเล่นๆอ่ะ อย่า เสียงมันผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายบอกไว้เลย จริงๆมันติดมีคำบอกแล้ว แต่ไปคิดที่แล้ว ใครอยากให้พี่ทำอะไรอีกก็สามเม้นมานะคะ เป็นคำที่อยากไม่เอาสัตว์นะ ว่าสัตว์มาเป็น ว่าสัตว์มาเป็นผีเสื้อนี้ยิ่งไม่ ผีเสื้ออันนี้ได้อยู่นิดนึงผีเสื้อได้อยู่ ใครขอผีเสื้อพี่ว่าแต่อันอื่นพี่ไม่วาดนะ ว่าไม่เป็น เติมนิดนิดนิดหน่อยความน่ารักน่ารักน่ารักเกย์นะเกย์อะเกย์น่ารัก นี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยคลิปนี้จบยังวะจบเลยดีกว่าเฮ้ยยังไม่จบดีกว่า ทำอะไรดี นี่วะ รูปพี่ก็มีน้อย พี่ให้ดูรูปแล้วกัน ไม่รู้บางรูปหรอกฮันแน่คิดอะไรอยู่ ยันหน้า มันหน้า มันน่ากันนี่หว่า เอาดิพี่เป็นคนถ่ายนะ <laughs> พี่ถ่ายไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้ ที่รู้พี่เอามาเล่นใช่พี่เอามาเล่น นี่จริงพี่เป็นคนทำเลยนะอันเนี้ย อึ๊บ ลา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 อย่าปรับอันเล็กเกินไป นี่เขาอยากพี่ทำให้สะพ้ายหน่อย พี่ทำให้หน้าสะพ้าย มันจะสะพ้ายจริงๆด้วยนะ เฮ้ยเดี๋ยว อ๋ออยู่นี่มองไม่เห็นมองไม่เห็นทันที มาพี่จะมาเซอร์ไพรส์ให้น้องๆกับใครที่รู้แล้วนะก็ อยากไปพูด เราไปได้แล้วอันนี้ชึบชึบพี่ทำไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้หรอกคนคิดดูดิ พี่ลบจะได้ไหม เราไปได้เราไปได้ พี่ก็เป็นคนที่ตื่นเต้นค่ะ ไม่มีใครเห็นทำเป็นแบบไม่เห็นนะ ใครเห็นขอให้ตกนรกแค่นั้นแหละจบ มันต้องตกหรอมั้ง อันแน่พี่ก็จะทำอะไรไม่รู้ พี่ก็จะทำแบบนี้ พี่ทำเป็น XO นะทุกคน XO จริงเปล่าไม่รู้ นี่ พี่ทำเพื่ออะไรวะ โอ้ย ไม่เห็น FC อยู่อีกแล้ว เดี๋ยวบ้าตายวะ เออ เสร็จเรียบร้อย คอยนานไป